สวัสดีค่ะชาวราศีมีน คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของพวกคุณประจำเดือนมกราคม 2569 นี้นะคะ ใครที่มีลัคนาหรือว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในราศีมีนก็สามารถดูคลิปนี้ควบคู่กันได้เลยนะ ช่องนี้รับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เปิดไพ่มาแล้วทั้งในฝั่งของคุณและก็ฝั่งของเขาเรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปเนาะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้อยู่ในจุดที่ เริ่มจะหมดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยหวังมานานมากแล้วหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าท่ามกลางความรู้สึกว่าใกล้จะหมดหวัง แต่ก็เหมือนจะยังมีหวังอยู่นะ ไพ่พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราก็ยังมีความคาดหวังอยู่แหละ แต่ว่ามันเป็นความคาดหวังที่เบาหวิวเหลือเกินนะคะ คือได้ก็ได้ แต่ก็อยากได้อยู่นะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเคยหวังหนักมากแล้วก็ผิดหวังเนาะ ในตอนนี้ก็เลยพยายามเหมือนดึงตัวเองเอาไว้นะคะ อาจจะไม่ค่อยอยากเรียกร้อง ไม่ค่อยอยากพยายาม หรือว่าทำอะไรมากมายแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่ The Fool นะคะ ก็คือเหมือนแบบ ไม่รู้จะหวังอะไรไหม ไม่รู้จะหวังอะไรได้หรือเปล่า ก็เลยเลือกที่จะปล่อยทุกอย่างให้มันล่องลอยไปนะคะ เป็น The Fool ที่บ่งบอกถึงการไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรมากมายขนาดนั้น อย่างที่บอกนะคะว่าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ช่างมันเถอะเนาะ อาจจะเป็นอาการนั้นนะคะ จริงๆในช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่ก็ค่อนข้างที่จะท้าทายระบบคุณอยู่มากเหมือนกัน เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ มันคุณก็คงอยากที่จะลองดูแหละว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ แต่ไม่รู้เหมือนกันไปเจออะไรมานะคะ ในตอนนี้ความคาดหวังหรือความรู้สึกท้าทายตื่นเต้นของคุณมันถึงได้เบาหวิวลงแบบนี้ มันกลายเป็นความรู้สึกถึงไม่อยากที่จะคาดเดาอนาคตเลยว่ามันจะเป็นยังไง คือมันเป็นยังไงก็เป็นไปเถอะ คือเดินเดินไปแล้วกัน ถึงตรงไหนก็ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่แวดล้อมของคุณมีไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็ The Lovers บางท่านอาจจะสานความสัมพันธ์กับคนที่เคยแต่งงานมาก่อน หรือเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วหรือเปล่าเอ่ย หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีพัฒนาการอยู่แล้ว อาจจะเคยแต่งงานมาก่อนหรือมีครอบครัวอยู่ น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ เขารู้สึกมี passion กับคุณค่ะ มีแรงเสน่หากับคุณเหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีความยากลำบากเกิดขึ้นเนาะ จริงๆถ้าเกิดว่าเขาแบบตอนนี้ไม่ได้มีใครนะ แต่ว่าเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือมีพัฒนาการอยู่อะไรเงี้ย ก็อาจจะยังเป็นผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่เหมือนกันเนาะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครเลยจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีพัฒนาการอะไรบางอย่างผูกติด ว่ารู้สึกว่า มันก็มีจุดหนึ่งที่เขารู้สึกอุ่นใจที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ มีความมั่นคง มีความสบายใจอยู่ในนั้น รู้สึกมี passion มีแรงเสน่หา แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงได้มีความแบบขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าจริงๆไพ่ The Lovers เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง passion นะ แต่บางทีอาจจะมองเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกมากกว่า เหมือนยังไม่พร้อมจริงจัง แต่สี่ไม้เท้านะพร้อมจริงจังนะคะ แต่อย่างที่บอกแล้วบางท่านถ้าเกิดว่ามีปัจจัยมีเงื่อนไขในเรื่องของเขาเคยแต่งงาน หรือมีพัฒนาการอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องนั้นเลยนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนอุ่นกาย แต่มันก็อาจจะไม่ได้อุ่นใจเต็มที่ขนาดนั้นเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ห่างไกลก็อยากพบเจอนะคะ หรือว่ายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์อยู่เนาะ ซึ่งไพ่ความรู้สึกในใจของเขาเป็นไพ่ The Star นะคะ เหมือนจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าการ take action ในช่วงเวลานี้จะดูกระฉับกระเฉงมากขึ้น จะดูพยายามมากขึ้น จะดูเหมือน ทำให้มันมีการขยับมากขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขา แต่ถ้าถามว่าขยับแล้วยังไงต่อ ยังไม่มีอะไรต่อค่ะ เพราะว่าไพ่ความรู้สึกในใจยังเป็นไพ่ The Star อยู่เลย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อมนะคะ อย่ามาขยี้อะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าถ้าขยี้ก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันยังไงต่อไปเนาะ แต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่8ไม้เท้าคือการ take action อาจจะดูเหมือนมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง แต่ไม่ต้องขยี้นะคะ เพราะขยี้ไปก็อาจจะช้ำหนักกว่าเดิมอีกเนาะ ตำแหน่งอดีตเป็นไพ่ The Death นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมีการจบมีการหายกันไปบ้าง หรือความสัมพันธ์มีการผุดโผล่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้มีไพ่ The Moon เข้ามาพร้อมกับไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ซึ่งไพ่ The Moon เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมีนและลัคนามีนด้วย น่าจะเป็นคุณหรือเปล่าในช่วงเวลานี้ที่ตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแน่ใจสถานการณ์สักเท่าไหร่ ยังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หา แต่ก็ รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างคลุมเครือค่ะ อาจจะเป็นเราที่ก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันด้วยก็เป็นไปได้นะคะอ๋อนี่ใบให้แปดไม้เท้าค่ะแปดไม้เท้าคืออะไรเอ่ย สี่ถ้วยค่ะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร 7เหรียญ อะไรหลายอย่างยังไม่ค่อยได้ดั่งใจอะค่ะ เหมือนคนที่แบบเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เนาะ สิ่งที่รอคอยยังไม่มา สิ่งที่มาก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก เป็นความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปแล้วดูไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่ แต่ว่าไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการขยับเขยื้อนนะ อย่างที่บอกแล้วว่าตอนนี้การ take action อาจจะเหมือนทำอะไรแบบดูพุ่งๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่า พอมา ในเรื่องที่มันลึกกว่านั้นนะ อาจจะยังไม่ได้มีคำตอบอะไรมากมายเลยก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้กับความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ กับความรู้สึกของเขาที่มีคุณมีไพ่ The Empress ใบแรกเลย คือเขาเห็นคุณงามความดีของคุณนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยสำหรับเขานะคะ คุณอาจจะอ่อนโยนนุ่มนวลหรือเอาอกเอาใจหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เหมือนเป็นโลกทั้งใบให้เขาได้เลยเหมือนกัน สิ่งที่คุณ support เขาอะนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขา ก็รู้นะคะ เห็นคุณค่าของคุณอยู่เนาะ มีความคาดหวังอยู่เหมือนกันนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณ drop ลงไปรู้สึกว่าเขายังอยากได้คุณคืนมาอยู่นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน อยากจะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป กับความสัมพันธ์นี้หวารู้สึกว่าเขาก็จริงจังนะ เขาก็จริงจังเหมือนกัน แต่ว่าหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่ยังหวงความบันเทิงในชีวิตตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะมีความยากลำบากอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ strength หน่อยว่า strength นี่คืออะไรเอ่ย8ถ้วยค่ะ8ถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะ ยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการเนาะ อยากให้ไปไหมคงไม่ได้อยากให้ไปนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะผิดหวังกับเขาเยอะจนเหมือนคนที่ถอยออกมาจากความสัมพันธ์หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายถอยออกมาจากความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณไปเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังอยากที่จะพยายามกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าเป็นการพยายามในรูปแบบของเขาเนาะ กับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ รู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ต่อไปในชีวิตด้วย อ่ะ แล้วเขามีแพลนยังไงกับอนาคตระหว่างคุณกับเขาเอ่ย เป็นลักษณะการดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันติด10เหรียญอีกแล้วอ่ะ เขามีครอบครัวไหม ถ้าเขามีครอบครัวอยู่หรือเคยแต่งงานมาก่อน หรือมีลูกเด็กเล็กแดงอะไรที่แบบเป็นพันธนาการผูกติดก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เขาไม่ได้สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่าง 100% ไพ่ติด Devil นะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มีครอบครัวหรือมีคู่มีเจ้าของอยู่ เขาก็อาจจะรู้สึกว่า มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เต็มที่ขนาดนั้นนะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย9เหรียญนะ บางท่านยังมีความคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่มากนะคะ ถึงจะห่างกันไปไม่ได้คุยกันเลย หรือพยายามที่จะหนีไปแล้ว สุดท้ายก็ยังวนกลับมาที่เก่าอยู่นะคะ เป็นไพ่6ดาบ ยังหนีไปไม่พ้นจาก สมการนี้นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ สถานการณ์ในช่วงนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ ใครบางคนอาจจะใช้ความพยายามมากๆเลยในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวด้วยนะคะ แต่การพยายามนี้จะเสถียรไหม หวังว่ามันก็น่าจะเป็นณช่วงเวลาหนึ่ง ที่ความรู้สึกเหมือนไม่อยากจะสูญเสียไป แล้วก็เลยอยากที่จะพยายามเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น อาจจะเป็นทั้งเรื่องราวที่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้ดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังอยู่เนาะ ซึ่งมันน่าจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องแบกรับ มันเป็นช่วงเวลาของการทบทวนตัวเองด้วยค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะพาไปด้วยหลังจากที่ดาวเดินหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ในช่วงที่ดาวประจำตัวเดินถอยหลังพยายามอาศัยจังหวะเวลานี้ในการพยายามทำความเข้าใจตัวเองเนาะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่นะคะหรือว่าสิ่งที่เราถืออยู่ในตอนนี้มันใช่สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆหรือเปล่าเนาะ อ่ะทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย อย่าเปรียบเทียบทางเดินของคุณกับใครนะคะ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรเลยค่ะ นอกจากสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณนะ อะไรบางอย่างที่เรากำไว้แน่น สุดท้ายถ้ามันไม่ใช่ของเรา มันก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น กำแบบสบายใจดีกว่าเนาะ หวังว่าน่าจะดีกว่า บางทีแน่นจนเกินไปเราก็เจ็บมือนะคะ และอย่างที่บอกแหละ บางทีแน่นเกินไปก็ไม่ได้แปลว่าจะอยู่ เหมือนบาดแผลนะคะ ต่อให้เราจะหาอะไรมาปิดเอาไว้ เพื่อให้เรามองไม่เห็นนะ แต่ว่าบาดแผลมันก็ยังอยู่นะคะ วันหนึ่งมันอาจจะหายเจ็บ กลายเป็นความรู้สึกด้านชา ความรู้สึกคุ้นชิน แต่ว่าร่องรอยของบาดแผลมันก็น่าจะยังไม่ได้จางหายไปไหนนะ ทุกความล่าช้ามีเหตุผลอันศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปค่ะ บางทีถ้าเกิดว่าเราพยายามมากแล้ว เร่งสปีดเต็มที่แล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น บางทีการปล่อยให้มันค่อยๆเป็นไปอาจจะดีกับเรามากกว่าก็ได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบค่ะ ทุกอย่างจะมาเมื่อถึงเวลานะ คุณคือบทเรียนและของขวัญในชีวิตของใครบางคนนะคะ ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ การที่มีคนอยู่ กับการที่ไม่มีคนอยู่อ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบกับความรู้สึกของเขาเหมือนกันนั่นแหละ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาก็คงจะ สัมผัสได้ถึงคุณงามความดีต่างๆของคุณเนาะ ที่คุณได้เคยแบบพยายามทุ่มเทให้กับเขาหรือทำดีกับเขาอะ เขาก็เห็นคุณค่าของคุณอยู่นะคะ และบางท่านเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาเหมือนไม่ค่อยจะเห็นคุณค่าของเรา แต่ว่าพอไม่มีคุณจริงๆอะ เขาก็นึกขึ้นได้นะคะว่าคุณเคยดีกับเขาแค่ไหน คุณค่าของคุณเป็นยังไง ว่าคุณก็คือบทเรียนแล้วก็ของขวัญในชีวิตของเขาเหมือนกัน แต่ว่า มันต้องอยู่ที่เป้าหมายของคนสองคนด้วยค่ะ ว่ามันมีทิศทางเดียวกันบ้างหรือเปล่า บางอย่างถ้าถูกขีดเส้นไว้ตั้งแต่ต้น การที่จะเดินข้ามเส้นไปอ่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องยาก หรือบางทีข้ามเส้นไปแล้วก็ยังขีดเส้นอีก บางคู่ก็เป็นแบบนั้นนะคะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากเหมือนกันเนาะ คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างอ่ะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาจะค่อยๆบอกนะคะว่ามันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ แต่เขายังไม่เข้าเกณฑ์คู่ของเรา มันก็จะยังคลาดเคลื่อนอยู่นะคะ เช่นสมมติว่าเรามีดวงคู่ที่คู่ของเราอาจจะต้องเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของวุฒิภาวะฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่เรากับเขาเจอกันน่ะ เหมือนเขายังไม่พร้อมในด้านนี้ มันก็ยังลงเอยกันไม่ได้นึกออกไหมเพราะว่าเขายังไม่เข้ากับจิ๊กซอว์ที่คุณวางเอาไว้อะจิ๊กซอว์ของเขายังเข้ากับแผ่นของคุณไม่ได้อะค่ะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขาไปพร้อมมามากกว่านี้และจิ๊กซอว์ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่อะบางทีจิ๊กซอว์ที่เขาเป็นมันอาจจะมีการขยับรูปแบบและสามารถเข้ากับคุณได้อย่างลงตัวโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้าเราพยายามมากจนเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับพื้นดวงของเราก็ได้อาจจะต้องลอง recheck ดูนะคะว่าพื้นดวงของเราเป็นดวงคู่แบบไหนถ้าเป็นดวงคู่ง่ายก็อย่าไปทำมันยากนะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นดวงคู่ยากบางทีมันก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่เราต้องอดทนในความสัมพันธ์เนาะแต่ว่าทุกๆความสัมพันธ์ก็จะมีเส้นทางการเดินไปของตัวเองอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ว่าคู่ที่เราเจอในตอนนี้เป็นคู่แบบไหนบางคนอาจจะเจอกับคู่กรรมอยู่บางคนอาจจะเจอกับคู่เรียนรู้แล้วหรือบางคนอาจจะเจอคู่พัฒนาหรือบางคนอาจจะเจอกับคู่แท้แล้วก็ต้องลอง recheck ดูนะคะว่าในพื้นดวงของเราคู่แต่ละแบบที่เรามีโอกาสพบเจอในชีวิตของเราเป็นแบบไหนเป็นลักษณะยังไงก็อาจจะต้องลอง checklist ดูนะคะใครที่สนใจอยากจะเจาะลึกความรักในรูปแบบของข้อความที่สามารถเอาไปเก็บอ่านซ้ำได้ตลอดทั้งชีวิตก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ใน LINE @NineteenTarot19 นะคะโอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย